วันหยุดสัปดาห์นี้พาครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนที่สงบร่มรื่น สวยงาม ท่ามกลางธรรมชาติกันดีกว่า เราขอแนะนำไปที่รีสอร์ทกะปง ATV เพราะที่นี่บริการห้องพักสไตล์ธรรมชาติ พร้อมรถ ATV สำหรับให้ลูกค้าได้ขับขี่ และถ่ายรูปเช็คอิน เที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม อาทิเช่น บ่อน้ำพุร้อนบ้านปลายผู้ ทะเลหมอกภูทาจอ น้ำตกหินลาด พิพิธภัณฑ์วัดนารายณ์ตลาดเช้าปากถัก และชมวิถีท้องถิ่นของชาวบ้าน ภายในรีสอร์ทกะปง ATV เรามีสวนน้ำจักรยาน ATV ขนาดเล็กสำหรับเด็ก คาเฟ่และอาหารตามสั่ง ชุดเครื่องเสียงคาราโอเกะ พร้อมอุปกรณ์ปิ้งย่าง เรามีห้องพักแบบครอบครัว สิบ คนขึ้นไป และห้องปกติ และมีสถานที่สำหรับจัด staff party จัดอบรม รีสอร์ทกะปง ATV ตั้งอยู่ใกล้ๆ บ่อน้ำพุร้อนบ้านปลายผู้ ทางไปทะเลหมอกภูทาจอ หมู่ สี่ ตำบลท่านา อำเภอกะปง จังหวัดพังงา บริหารงานโดย คุณเอกรินทร์หงสา คุณโกะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง และคุณโบ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า เจ็ด หก หก